วันนี้รองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามได้ปาฐกถาในหัวข้อ แปด ทศวรรษประชาธิปไตยไทย พลวัตแห่งดุลอำนาจ ในงานสัมมนาทางวิชาการประจำปีของสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ สิบหก โดยในตอนหนึ่งนายวิษณุบอกว่าระบบที่ควรจะเป็นคือการให้ประชาชนออกไปเลือกสส สสไปเลือกนายก แต่กลับมีบางสมัยคนเป็นรัฐบาลมีอำนาจเหนือสภาที่เป็นคนให้กำเนิดสภา รัฐบาลมีอำนาจเหนือสภาโดยพฤตินัย จึงทำให้กำเนิดองค์กรตรวจสอบอื่นขึ้นมา เพราะสภาไม่อาจควบคุมรัฐบาลได้ ขณะเดียวกันกลับไปเพิ่มอำนาจให้รัฐบาล เช่นในสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายก เพราะด้วยคะแนนเสียงสสที่มีอยู่ ทำให้ไม่สามารถเปิดอภิปรายนายกได้ ทั้งที่ควรจะต้องจัดดุลแห่งอำนาจทุกๆฝ่าย ไม่ใช่จัดตามโอกาสและปัญหานั้นๆเพราะดังนั้นการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้จึงต้องจัดดุลแห่งอำนาจให้ครบทั้งรัฐบาล รัฐสภาท้องถิ่น ข้าราชการประจำ ข้าราชการเมือง และต้องระวังอย่าให้อำนาจเป็นกับดัก และไปหมกมุ่นอยู่กับมัน นอกจากนี้ยังบอกนะคะว่าการเขียนรัฐธรรมนูญต้องไม่เขียนให้พิสดาร ปล่อยให้มีการปรับเปลี่ยนได้ อ่อนตัว ไม่ควรเขียนยาวให้กระชับ แต่ต้องครอบคลุม เพราะหลายเรื่องไปออกกฎหมายลูกได้ รวมทั้งต้องสร้างองค์กรที่ทำให้สิ่งสั้นๆนั้นยาวได้ ผ่านการวินิจฉัยและตีความของรัฐธรรมนูญ เพราะที่ผ่านมามักจะมีการถกเถียงกันในหลายๆเรื่อง เช่น นายกมาจากมาตราเจ็ดได้หรือไม่